สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้กับพ่อโจบ้านโนนค้อเบิ่งครับพี่น้องได้หยังมามื้อนี้ปึ๊บ อ่อมหมูครับ สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้กับพ่อโจบ้านโนนค้อเบิ่งครับพี่น้องได้หยังมามื้อนี้ปึ๊บ อ่อมหมูครับโอ้ยผักกาดดอกช่วงนี้กำลัง เอ่อหลายครับดอกผักกาดดอกนะครับช่วงนี้เนาะ เพราะว่าเฮ็ดให้เฮ็ดนาแล้วก็ได้ปลูกผักปลูกหญ้าเพิ่นว่านะครับก็ได้เป็นผักกาดนี่ล่ะมาอ่อมใส่หมูแซ่บๆเลยผักชีหอมนะครับบักบวบหอมโอ้ยเนี่ยหอมหมดที่เลยพี่น้อง ผักชีครับผักชีลาว นี่ก็ป่นเดียวนี่ผักชีเนี่ยนะพี่น้องเนาะจะเอามาอ่อมมื้อนี้ โอ้แซ่บคักเลย ผักหลวนๆเลยพี่น้องมื้อนี้ อืม ร่วมผัก อืมแซ่บ อืม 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 ผักชี อืม ครับผักกะแยงครับ คือเพิ่นใส่บ่จักผักแยงก็ได้พี่น้อง แต่ว่าก็บ่ค่อยหอมกินผักแยงนะอาจจะบ่ได้ใส่ อืมผักกาดช่องนี่กำลังออกดอกเนาะ ผักกาดดอกพี่น้อง อืม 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 อืม